เศรษฐกิจพอเพียง 2 ก็คือในด้านของการ ศึกษาดูงานในส่วนที่ 3 ก็เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาอาชีพ หรือว่าการสาธิตด้านอาชีพ และสุดท้ายก็คือการบริหารจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับมั่งมีสีสุขนี้ก็จะเป็นการรวมกันเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเชื่อมโยงไปสู่หมู่บ้านชุมชนอื่น
ด้วยความเข้มแข็งและสามัคคีกันของทุกคนในชุมชน ร่วมกับการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชน จัดให้มีการอบรมกลุ่มออมทรัพย์ และการวัดระดับความสุขมวลรวม เพื่อเป็นการพัฒนาและเพิ่มคุณภาพชีวิตของชาวบ้านป่าลานให้ดีขึ้น ทำให้ชุมชนแห่งนี้สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆต่อไป
จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นพื้นที่รองรับความเจริญที่ไหลหลากมาจากกรุงเทพมหานคร ทำให้ภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดเกิดการขยายตัวถึงขีดสุด ขณะเดียวกันในพื้นที่ใกล้โรงงานจำนวนมากได้มีการพัฒนาสร้างชุมชนเพื่อเพิ่มที่พักอาศัยให้แก่แรงงานต่างถิ่น ที่อพยพเข้ามาทำงานในพื้นที่ ปรากฏการณ์นี้เองจึงก่อให้เกิดปัญหาด้านมลภาวะอย่างรุนแรงจนถึงขั้นวิกฤต ที่จะแพร่กระจายลงสู่คูคลอง
ก่อน
ออกไปจนถึงแม่น้ำท่าจีน
เมื่อก่อนนี่ไอเดือนตุลามีน้ำเสีย ปัญหามันอยู่ที่คนนะคนมันทำน้ำเสียเข้าใจไหม ไปโทษธรรมชาติไม่ถูกต้องธรรมชาติในเดือน 5มันจะมีอยู่หน้าเดียวคือเดือน 5ขึ้นเดือน 6เนี่ยจะมีที่ปลาวาฬนั่นแต่น้ำก็ไม่เสีย
ปัญหาที่เร่งด่วนและจะต้องแก้ไข คือการจัดการปัญหาน้ำเสียในพื้นที่ 61 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 40,000 ไร่ในเขตเทศบาลเมืองอ้อมน้อย ซึ่งปัจจุบันได้ส่งผลทำให้คุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนเกิดมลภาวะจนอาจถึงขั้นวิกฤตในอนาคต ปัจจุบันคุณภาพน้ำในคลองอ้อมน้อยที่มีการตรวจวัดพบว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน ทำให้เมื่อมีการวัดค่าออกซิเจนในน้ำพบว่า คุณภาพน้ำผิวดินจัดอยู่ในเกณฑ์ต่ำประเภทที่ 5 สามารถนำน้ำในคลองใช้ประโยชน์เพียงเพื่อการคมนาคม แต่ในความเป็นจริง ไม่มีชาวบ้านริมคลองอ้อมน้อยกล้านำเรือมาใช้ในคลองสายนี้มานานแล้ว เพราะน้ำที่ไหลอยู่ทั้งสกปรกและไม่ปลอดภัย จึงไม่สามารถใช้ประโยชน์ใดๆจากลำคลองนี้ตลอดมา
ถ้ามันเสียนี่ถ้า DO มันต่ำกว่า2นี่ก็ ถือว่าใช้ไม่ได้แต่ที่นี่เป็น0แล้วฮะ ถึงกับ0นะฮะ 0.3 0.4 อย่างเงี้ยถือว่าต่ำมาก
บริเวณพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ จึงถือได้ว่าเป็นพื้นที่มีปัญหาน้ำเสียขั้นวิกฤตรุนแรง เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่หนาแน่นมากถึง 966 โรงงาน เพื่อลดภาวะมลพิษที่จะไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนตอนล่าง ซึ่งมีการคำนวณได้ว่ามีปริมาณมากถึงวันละ 12,812 กิโลกรัม BOD คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ ให้องค์การจัดการน้ำเสียดำเนินการสร้างโรงบำบัดน้ำเสียอ้อมน้อย โดยโครงการบำบัดน้ำเสียที่จะสร้างขึ้นบนพื้นที่ 61 ไร่ในซอยวิรุณราชของเทศบาลเมืองอ้อมน้อย จะเป็นโรงงานบำบัดน้ำเสียในระบบบำบัดแบบตะกอนเร่ง เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะสามารถบำบัดน้ำเสียได้มากถึง 91,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน การก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอ้อมน้อย เป็นอีกวิธีการของการแก้ไขปัญหาน้ำเสียเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น เพื่อนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วกลับมาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆอันเหมาะสมกับคุณภาพของน้ำต่อไปทริปนี้จากรายการส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เราได้นำความรู้เรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำมาเสนอต่อท่านผู้ชม ได้ติดตามโครงการอันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อาศัยอยู่บนพื้นที่ปลายน้ำ ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่การพัฒนายังคงดำเนินต่อไป พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ทริปนี้ ขอขอบคุณที่กรุณารับชม
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายตีน